สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน BPNP จะมารีวิวชุดครัวแบบต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะมีสาวน้อยมารีวิวด้วยหนึ่งคนนะคะ ก็จะมาเทียบส่วนสูงกับตัวน้องให้ดูนะคะ อันนี้น้องเจ็ดขวบย่างเข้าแปดแล้วนะคะ ก็จะสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซน อันนี้ยืนเทียบกับชุดครัวนะคะ สำหรับเด็ก เจ็ดแปด ขวบก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็น สองพันยี่สิบ อ่ะ น้องนิวมานี่ก่อนลูก ลองเทียบรุ่นนี้ให้แม่ดูหน่อย รุ่น รุ่นนี้จะสูง เก้าสิบสาม เซนนะคะ สองรุ่นที่วางคู่กัน อันนี้สูง เก้าสิบสาม เซน อ่ะ มาชุดนี้ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ตัวตู้เย็นจะสูง เก้าสิบสาม เซนนะคะ แต่ว่าตัวครัวจะสูงประมาณ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า นะคะ หนูยืนตรงครัวลูก ยืนตรงครัวค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยืนตรงซิงค์น้ำสิคะ อ่า ซิงค์น้ำ ก็ถ้าน้องโตแล้วนะคะ จะแนะนำเป็นการนั่งโต๊ะ หรือว่านั่งเล่นนะคะ นั่งบนโต๊ะเล็กๆเล่นนะคะ ก็จะยังเล่นได้อยู่นะคะ สำหรับเด็กโต อ่า น้องนิวมาชุดนี้ค่ะ ชุดสีชมพู นี่นะคะ ชุดสีชมพูก็จะสูงประมาณแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ ประมาณนี้นะคะ แปดสิบห้า จนถึง เก้าสิบสาม ถึง เก้าสิบห้า เซนติเมตร อันนี้จะมีลงในรายละเอียดไว้แต่ละรุ่นอยู่นะคะ พอดีแต่ละรุ่นบางล็อตมาก็จะบวกลบประมาณ ห้า เซนนะคะ อ่า น้องนิวมาชุดนี้ค่ะลูก อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองปี สองพันยี่สิบ นะคะ จะสูง เก้าสิบห้า เซน เวลายืนก็ประมาณนี้นะคะ โอเค เมื่อสักครู่ก็จะเทียบกับส่วนสูงน้องๆ อ่า กับน้องให้ดูนะคะ ว่าเด็กโตสามารถเล่นได้อยู่หรือไม่นะคะ ก็จะตามนั้นเลยนะคะ สำหรับชุดครัวรุ่นที่มีเสียงมีไฟนะคะ ตอนนี้จะมีออกมา สี่ รุ่นแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ แต่ละรุ่นทำออกมาก็ฟังก์ชันคล้ายๆกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าจะแตกต่างกันดีไซน์เล็กน้อยนะคะ ตัวสีเทารุ่นนี้นะคะ ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จะเป็นรุ่นแรกเลยนะคะ สำหรับชุดครัวที่มีฟังก์ชันจัดเต็มนะคะ มีเสียง มีไฟ แล้วก็สามารถกดน้ำได้นะคะ อ่า กดน้ำแข็งนะคะ ไม่ใช่กดน้ำ แล้วก็จะมีตัวก๊อกน้ำตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้มีน้ำ อ่า ไม่สามารถกดน้ำได้จริงนะคะ ทุกชุดจะมีรีวิวไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้แม่ค้าแค่จะเทียบให้ดูแต่ละรุ่นว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวตู้เย็นกับครัวจะแยกกันนะคะ สามารถตั้งวางได้อิสระเลย จะมีสองสีนะคะ มีสีขาวกับสีเทา ที่เอามารีวิวจะเป็นสี สีขาวเทานะคะ จะมีสีขาวล้วนนะคะ กับขาวเทา ตัวตู้เย็นจะเป็นเทาทั้งหมด แต่ว่าตัวครัวจะเป็นสีขาวเทานะคะ ด้าน ด้านหน้าบานประตูจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นที่สอง ทำออกมาก็คือตัวตู้เย็นกับครัวจะยึดติดกันเลยนะคะ ตรงนี้จะไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆก็จะเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมมาก็จะมีในส่วนของนาฬิกาตรงนี้นะคะ จะเดินเวลาจริงนะคะ แล้วก็ตัวก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำสามารถโยกได้อิสระเลยนะคะ แต่รุ่นแรกจะไม่สามารถโยกก๊อกน้ำได้นะคะ เป็นพลาสติกธรรมดา อันนี้ก็คือจะหมุน หมุนโยกงอแบบนี้ได้เลย แล้วก็จะมีเสียงนะคะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามา แต่ว่าสิ่งที่ลดไปก็จะเป็นตัวเขียงนะคะ สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีเขียง อุปกรณ์ในเซ็ตจะเหมือนกันนะคะ ในแต่ละล็อตก็อุปกรณ์อาจจะมีเปลี่ยนแปลงมาบ้าง พวกอุปกรณ์ครัว แต่ว่าจะได้จำนวนชิ้นเท่าเดิมนะคะ พวกถุงมือผ้ากันเปื้อนพวกนี้ก็บางทีสีอาจจะไม่ตรง ไม่ตรงตามแต่ละล็อตตามภาพปกนะคะ ก็อาจจะมีบ้างตรงจุดนี้นะคะ ถ้าติดตั้งไม่ดีนะคะ จะไม่สามารถใช้ ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ต้องปิดบานประตูให้สนิทอันนี้เหมือนจะหลวมๆไปบางทีพอแม่ค้าติดตั้งไปพอไปวางพื้นบ้านลูกค้านะคะ ระดับไม่เท่ากันก็จะทำให้ใช้ตัวบานประตูตรงนี้ไม่ได้นะคะ ตรงนี้อันนี้คือหลวมหลวมไปนะคะ ก็จะต้องขยับตรงจุดนี้เอานะคะ นี่นะคะ อาจจะต้องดันๆนิดนึงนะคะ อันนี้ต้องแก้ไขตรงจุดนี้สามารถเลื่อนน็อตได้นะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเขียง มีเขียงให้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จะเป็นเขียงไม้ แล้วก็ออกมารุ่นที่สามนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ชุดครัวสีขาวกับตัวซิงค์น้ำ แต่ว่าจะไม่มีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น อของเซตสีขาวนะคะ ของตัวรุ่นที่หนึ่งนะคะ ก็สามารถเอามา อะแดปต์รวมกับชุดนี้ก็จะเป็นทั้งครัว ตู้ ตู้เย็น แล้วก็ซิงค์น้ำนะคะ อันนี้ลูกค้าบางท่านก็ จะซื้อไปครบเซตเลยก็เอารุ่นที่หนึ่งมาจับรวมด้วยกันนะคะ ก็สีก็จะเข้ากันอยู่นะคะ แต่อันนี้แม่ค้ารีวิวจะเป็นตู้ของสีเทานะคะ ก็จะดูไม่เข้ากัน สำหรับชุดนี้ก็จะมีพิเศษตรงที่ว่าก๊อกน้ำตรงนี้สามารถเปิดน้ำไหลได้จริงนะคะ แต่นี้แม่ค้าไม่ได้ใส่น้ำนะคะ ตอนที่ใส่น้ำก็แค่ใส่เข้าไปในนี้นะคะ น้ำก็จะดูดขึ้นมาเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มารุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลย ตรงนี้ก็มีรีวิวไปแล้วนะคะ นี่แม่ค้าแค่เทียบกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ จริงๆแต่ละชิ้นจะแยกกันนะคะ แต่ว่าเวลาประกอบเสร็จแล้วเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะคะ กันน้องปีนป่ายแล้วล้มก็สามารถยึดตัวนี้นะคะ จะมีรูด้านข้างเกี่ยวกันอยู่นะคะ ยึดเพื่อเพิ่มความแข็งแรงไม่ให้ตัวตู้แต่ละชิ้นเคลื่อนออกจากกันนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถเปิดน้ำไหลได้จริง อันนี้ก็จะจับทุกอย่างรวมกันมาเป็นเซตนี้ แต่เซตนี้จะมีข้อเสียตรงที่ตัวครัวนะคะ จะเตี้ยนิดนึงนะคะ เตี้ยประมาณรุ่น หนึ่งถึงสาม ประมาณ สิบ เซนนะคะ แต่ว่าจริงๆก็มองไม่เห็นความแตกต่างมากนะคะ รุ่นนี้ตัวก๊อกน้ำก็สามารถเปิดน้ำไหลได้จริงนะคะ เทน้ำก็คือใส่น้ำไปในอ่างนี้เลยนะคะ เวลาไม่เล่นจะต้องเทน้ำออก สำหรับรุ่นชุดครัวที่เปิดน้ำไหลได้จริง อันนี้ไม่แนะนำให้เด็กเล่นตามลำพังนะคะ เพราะว่าตัวครัวไม่ได้กันน้ำนะคะ อาจจะทำให้ครัวบวมเกิดอาการบวมเสียหายได้นะคะ ก็จะแนะนำให้ผู้ปกครองเล่นให้น้องดูมากกว่านะคะ อย่าปล่อยให้เด็กเล่นตามลำพัง นี่ก็จะเป็นรีวิวทั้งหมดของชุดครัวมีเสียงมีไฟทั้งสี่รุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นไม่มีเสียงไม่มีไฟนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีรีวิวไปแล้วนะคะ นี่พอดีเอาตั้งวางเทียบให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไงนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นสองด้านนะคะ ด้านอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านขายของได้นะคะ นี่ก็ภาพรวมแต่ละรุ่นนะคะ เดี๋ยวเดินให้ดูข้างหลังนะคะด้านหลังที่เป็นรูๆจะเป็นช่องระบายอากาศป้องกันกลิ่นอับของแต่ละรุ่นนะคะ เดี๋ยวจะวางเทียบความสูงให้ดูนะคะว่าแต่ละรุ่นสูงแตกต่างกัน แบบไหนนะคะ แล้วก็อันนี้เวลาตั้งเรียงกัน แต่รุ่นไปนะคะก็ความจะประมาณ ปีสอง เก้าที่สอง ตัวน้ำสามยกอิสระปีพัน ยี่สิบ แล้วก็สองสิบเอ็ดทำตัว มีน้ำจริงและสอง ก็ไหลแต่ว่าจะทำตัวเล็กไปกว่าเดิมนะคะตู้เย็นก็จะเท่ากันนะคะอันนี้เทียบกันทั้งรุ่นนะ รุ่นแรกวางต่อกันนะ ทั้งครัวตู้เย็นก็ ว่างประมาณ หนึ่งเซนนะ จากของนะคะ ก็จะกว้างประมาณหกสิบ ตรงนี้ก็จะมีส่วน ที่เดินด้านล่างนะคะ นี่รุ่นเดียวที่เขียนรุ่นอื่นจะไม่มีแถมให้เลย รุ่นแรกรุ่นเดียว แล้วก็ตู้เย็น กว้างสิบห้า ประมาณสามสิบไหนนะ สำหรับรุ่นนะ นี่ความก็ประมาณ สิบจุดห้านะคะจะมีด้าม บนตรงนั้นนะคะอาจจะประมาณเก้าสิบห้าประมาณห้านะคะสำหรับรุ่นที่สองครัวเย็นต่อกันนะคะ พอมารุ่นสามน้ำ กับครัวนะประมาณหนึ่งร้อยสิบสาม เซนติเมตรนะคะแต่ว่าเอาตู้ของ นี้มา ด้วยก็บวกไปอีกสิบห้าเซนนะคะ มาเป็นที่สี่ ที่สี่ครัวตู้และซิงน้ำ ก็ประมาณ นี่แม่ไข่เดี๋ยวนะคะจะ นี่นะคะ สิบ ยี่สิบเจ็ดอันนี้ ก็เป็น รุ่นนะคะสำหรับรุ่นที่เสียไป ตัวซิงค์รุ่นนี้นะคะ จะกว้างประมาณสิบ นี้จะกว้างสี่ ประมาณสิบห้าจุดห้าค่ะ ประมาณนี้ ก็ทางก็จบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ